สวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ครับ นี่วันนี้มาเจอบ้านมาบ้านป๋าคมของผมนี่ สวัสดีครับน้องน้ำตาลโอ้โหสวัสดีจ้าครับผมทีมงานเราวันนี้มาเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมครับผมนี่ข้างล่างจะทำกับข้าวกินกันตอนเที่ยง ป๋าคมนี่เมนูอะไรนะเนื้อควายบ่
เนื้อควายลาบเนื้อควาย
ลาบเนื้อควายเนาะ
อ่อมไก่
อ่อมไก่ลาบเนื้อควาย
อย่างนะนี่เนื้อควาย
นี่ดีเหรอ
เออดีใหญ่เนาะ
โอ้โหดีดีควาย
งัวแดงก็เนี่ยงัวแดงคือจะไม่ได้งัวนมนะงัวแดงก็เนี่ยซื้อมา
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ยเนื้อควาย
เพิ่งเคยได้กินนะมาได้หวันนาน
กูกันเทนายมั้ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
หรือได้จะปล่อยสักถ้วยนึงเพราะเอาไปเฮ็ดหลาย
ต้องไปหลายเสียบเนาะ
เฮ็ดเมื่อนั้นหลาย
นี่ต้องโชว์ฝีมือน้องแทนฝีมือแทนโชว์ฝีมือ
ยังไงสุดยอดอยู่แล้ว
เออน้องแทนโชว์ฝีมือวันนี้
เดี๋ยวไปเก็บผักในสวน
ผมว่าให้ ที่ว่ากินอาหารอร่อยวันนี้ครับผม สวัสดีครับ นี่วันนี้มาอาหารอร่อยแล้วน้องตาม น้องตามน้องอ้นเนาะน้องอ้นน้องอ้วน น้องอ้วนโอ้โหนี่ครับนี่ร้านปลาคมนี่น้องแทน แหมนี่ปลาไหลครับปลาไหลสวัสดีครับผมปลาไหล
โอ้ยยี่ย่างไรเนี่ยสักว่าปลาไหลบ่ได้ให้ย่างนี่
แฟน แฟน แฟนปลาคม
เออย่างเลยย่างเลย
ดนตรีดนตรีกำลังบรรเลงดนตรีกำลังบรรเลงครับผม นี่เรามีอาหารเด็ดครับวันนี้โอ้โหไส้กรอกย่างปลาเผาเนาะ อ๋อวันนี้ปลาไหล แล้วปลาไหลปลาไหลมีอาหารมาขายเนาะขนม สาคู สาคูเนาะ
สาคูไส้หมูครับ
โอ้โหเนี่ย
แล้วก็ถั่วแปบโบราณ
ไส้กรอกหมาหมดแล้วครับไส้กรอกหมาหมดแล้ว
แปบโบราณ
อันนี้ขนมถั่วแปบโบราณ
โอ้เราไม่เคยไม่เคยกินเดี๋ยวต้องกินบ้าง
เอาไปให้เก๊กินดิ
เฮ้ยเอา
อันนี้อร่อยครับ
เอาอร่อยนี่อร่อยนี่ครับอยู่ไต้หวันต้องกินอาหารไทยนะนานน้ำนี่ผมปีครับผม
อันนี้ของ
กูอยากจะทำตอนที่เมื่อหลังมันนะ
ครับผม
ดำธรรมชาติ
วันนี้มากินอาหารไทยแปลกๆครับผม อืม อร่อยอร่อยครับ ครับผมวันนี้วันเกิด วันเกิดน้องลูกสาวประคมผมอ้วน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  วันนี้วันเกิดน้องลูกสาวประคมผมตัวเล็กๆน้องอายครับผมอาย นี่ ว้าววันนี้ลูกสาวประคมผมวันเกิดว้าเนี่ยนะอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ เปลี่ยนเนาะ เป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้ก มาหลายครับผม
Happy birthday ขึ้นมา
โอ้ยครับผม โอ้สนุกสนานผม นี่ลูกสาวปลาคมครับผม สนุกสนานไปวันนี้นี่นี่ เย้แจ่มๆเลยทีมงานเรา
เกลียดอยู่ก็ดี เดี๋ยวลงแรง
ครอบครัวใหญ่ครับผมครอบครัวใหญ่
เจ้าของเทียบเนี่ย ไปไปตั้งเจ้าตั้งเจ้า
โอเคโอเคครับผม
ไปไหนตั้งไหนตั้งไหน
เอาแบบไปนี่
นี่
อะไรคะ
ไปเป็นไปเป็น
อ่ารับมอบมอบโอเคหน่อยแล้วแล้วแล้วรับรับรับ
ไปเป็นไป เอิ้นเอิ้นเอิ้นเรื่อย
มามามาไอ้เคยต้องเคย
ๆไปเป็น
เด็กหน่อยสามขวบสองคนนั้น
จะไปเจ้าจะไปเจ้า
ไปไปไป เอาเมียมันเนี่ยนี่ ไป
ฮะ
ไปเข้าไปนั่น
เราไปยังไม่ลูกกูเลย
โอเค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 
เอา
เอาดิเอาลูกรับดิ ลูกสาวรับพอแล้ว
ไปเป็นตัวนี้นะเป็นตัวนี้เป็น
ไปเลยไปเลยให้มันเลย
ไป
一岁，
นั่ง
เอิ้น
没关系，他太大了。
过来过来นะ
นี่นะนี่นะนี่นะ
ไอ้นี่ฮะ Happy birthday
多少么？多少么？ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค
เออไปฟังเรื่องกัน
โอ้หงเปาเก๋นี่
มีซองแดงด้วยผมมีซองแดงด้วยโอ้โหซองแดงด้วย
ขอบคุณค่ะ รอเยอะไว้แล้วไปไป
น้ำมันนะกระสร้างมันเป็นยังไงเป็นเอาตัว
มีซองแดงด้วยผมโอ้โห
要接嘛？
นะนะนะ
ตั้งกาวานะตั้งกาวา
เจ้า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 
来，你拿哈了。
นี่ได้แจกซองแดงนะฮะ
เอา
มีหงเปาด้วยเนาะ
ของเปาด้วยของเปาด้วยบ้าง
นี่
เอาไปพายเจ้าเจ้าพายเจ้าเจ้า
เอา
เจ๊นี่เลยไปซื้อเกมมามาเลย
不想看你。
พายเจ้าเจ้า
ว้านี่เสือเบิ้มเสือเบิ้มหมดเลยเสือ
อะไร ของป้า
เสือเบิ้มป๊าป๊าโอ้โหป๊าคมป๊าคม ป๊าคมให้ไปทิปทิปไปแบงค์พันแล้วของป๊าคม
看这里。
ไหนไหนไหนขั้นได้ไหมขั้นได้ไหม
เย้ อะไรดีใจมากยิ้มจะร้องไห้ดีใจมาก
เอา
表情。
เอาว่างว่าง
ครับผม
ฟังเจ้าที่โอเคโอเค
ครับขอให้น้องมีความสุขเนาะ Happy birthday Happy birthday โอ้ปาคมอารมณ์ดีเดี๋ยวครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
โอเคโอเคครับผม
ซื้อไปเอาเอาไปเลยมา
โอเคครับผม ครับผม
ฮะ
นี่ เมนูเด็ดเรามาแล้วเมนูเด็ดเราก้อยเนาะ
เชิญเชิญเชิญก้อยเนื้อควาย
ก้อยเนื้อครับผม เนื้อควายควายจริงๆแหละไม่ได้วัวควายนะครับ
เจ๋เจ๋对不对？
นี่เราทีมงานเราครบครันนะครับผมนี่ลมควันกันเต็มเลยอืมเสียแทนเสียเจ็ด น้องตาม
จะเข้าฝักอีกแล้ว
เอ่อน้องเบิ้ม
ปลาคม
เบิ้มสกลนี่เสียหวานเสียหวาน
印象
เป็นไรเนี่ยหมวกหัวใส่หมวกแหลมๆเป็นเป็นไปหมดแม่มดแม่มดแม่มด
เจ๊หวาน เจ๊หวาน เป็นแม่มดค่ะ
有在那
แม่มดบ้าหน้าโหดขนาดนี้
แม่มดต้องโหดเลยครับ
โอเคโอเคนะ
有啊，那边叫你的光荣去哪里？
โอเคโอเค
แม่มดต้องโหด
โอเคครับผมคลิปวันนี้นะบ๊ายบาย
แล้วเขาไม่เรียกแม่มด
那个是要的。
ครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมนะแทนบ๊ายบาย
ลูกสาวไผ่
来了来了，阿天阿天阿天，
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่บ๊ายบายครับผม
เสียสัตว์เป็นเสียสัตว์อ่ะ
ครับวันนี้สมบูรณ์ครับ
ครับผม ครับบ๊ายบาย